อุตสาหกรรมปิโตรเคมีประเทศไทยในปัจจุบันได้เติบโตอย่างก้าวกระโดดจากเทคโนโลยีสู่นวัตกรรมล้ำสมัย เพื่อตอบโจทย์โลกยุคใหม่และไลฟ์สไตล์อันหลากหลายของผู้คนในสังคม การเป็นผู้นำทางธุรกิจต้องอาศัยวิสัยทัศน์ที่เฉียบคม บริหารงานอย่างมั่นคง พันธมิตรที่แข็งแกร่ง รวมถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในองค์กร สู่ความสำเร็จและอนาคตอันยั่งยืน ภายใต้ชื่อบริษัทกรุงเทพซินเทติกจำกัด และ BST Elastomer จำกัด บริษัทกรุงเทพซินเทติกจำกัด หรือ BST ผู้บุกเบิกและผู้นำในการผลิตผลิตภัณฑ์จากมิกซีโฟของประเทศไทย นับเป็นฐานการผลิตหลัก และบริษัท BST Elastomer จำกัด หรือ BSTE ผู้ผลิตยางสังเคราะห์ Emulsions SBR คุณภาพระดับโลก BST และ BSTE เป็นโรงงานปิโตรเคมีขนาดใหญ่ พรั่งพร้อมด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูง และระบบขนส่งสินค้าที่ล้ำสมัย และปลอดภัยสูงสุด ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง ประกอบไปด้วย 3 หน่วยการผลิตที่มีการส่งต่อวัตถุดิบเชื่อมโยงเข้าไว้ด้วยกัน ทั้ง Mix C4 ESBR NBL รวมกันเป็นสายการผลิตที่สมบูรณ์แบบเพื่อส่งมอบสินค้าได้ครบตามความต้องการของตลาด บริษัทกรุงเทพซินเทติกจำกัด ก่อตั้งปี 2534 และบริษัท BST Elastomer จำกัด ปี 2539 บริษัท JBE โดยร่วมทุนกับบริษัท JSR Corporation ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมยางสังเคราะห์ในประเทศญี่ปุ่น ปี 2554 และมีการขยายหน่วยผลิตไนไตรเลเท็กซ์ ปี 2556 จากความสำเร็จพร้อมการเติบโตเป็นบทพิสูจน์มามากกว่า 20 ปี ในการส่งออกผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงสุดไปสู่ระดับสากล โดยได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากทวีปเอเชีย ยุโรป และอเมริกา ไปยังทุกภูมิภาค BST และ BSTE ยังกลายเป็นบริษัทที่สร้างระบบจัดการคลังสินค้าแบบอัตโนมัติที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยการบริหารงานภายใต้องค์กรแบบมืออาชีพ และเน้นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้บริษัทกลายเป็นที่ยอมรับทั้งคู่ค้า พันธมิตร ชุมชน และสังคม และยืนหยัดในวิสัยทัศน์อันแข็งแกร่งที่ว่า Innovative Chemicals for Value Growth หรือนวัตกรรมทางเคมีภัณฑ์เพื่อการเติบโตอย่างมีคุณค่า ไปยังพันธกิจหลักอันสำคัญ 4 ประการได้แก่ ไม่มีอันตรายกับทุกคนทุกเวลา เหนือกว่าคู่แข่งโดยการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ในด้านคุณภาพผลิตภัณฑ์ ประสิทธิภาพกระบวนการผลิตและความน่าเชื่อถือในการจัดหาจัดส่ง ตั้งมั่นต่อข้อผูกพันที่มีต่อลูกค้า ชุมชน สังคม และซึ่งกันและกัน เติบโตอย่างมีคุณค่าในฐานะคู่ค้าที่เชี่ยวชาญในนวัตกรรม บริษัทได้เริ่มขยายการผลิตผลิตภัณฑ์จากมิกซีโฟซึ่งเป็นสินค้าหลักที่สามารถขยายการผลิตไปสู่อุตสาหกรรมในหลากหลายช่องทางทั้งด้านปิโตรเคมีและอุตสาหกรรมยานยนต์ โดยสามารถตอบสนองความต้องการของคู่ค้าและตลาดได้อย่างครบถ้วน ด้วยผลิตภัณฑ์หลักของธุรกิจกลุ่มบริษัท BST มีดังต่อไปนี้ บิวทาไดอีนกำลังการผลิตปีละ 220,000 ตัน ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตยางสังเคราะห์และเรซินหลากหลายประเภท ปัจจุบันบริษัทได้ใช้บิวทาไดอีนที่ผลิตได้เพื่อตอบสนองความต้องการของผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องภายในกลุ่มบริษัทได้แก่ Emulsion SBR ดำเนินการโดยบริษัท BST Elastomer จำกัด BSTE ด้วยกำลังการผลิต 80,000 ตันต่อปี Emulsion SBR ใช้ในการผลิตยางล้อรถยนต์ รองเท้า และอุปกรณ์กีฬา Solution SBR กำลังการผลิต 100,000 ตันต่อปี ดำเนินการโดยบริษัท JSR BST Elastomer จำกัด JBE Solution SBR เป็นยางสังเคราะห์ชนิดพิเศษ ซึ่งใช้กับยางล้อสมรรถนะสูง เนื่องจากคุณสมบัติยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยม NB Latex NBL ภายใต้การบริหารของบริษัท BST ซึ่ง NBL เป็นวัตถุดิบสำคัญเพื่อผลิตถุงมือทางการแพทย์ บิวทีน 1 กำลังการผลิต 68,000 ตันต่อปี เป็นผลิตภัณฑ์สำคัญที่สามารถนำไปทำเป็นพลาสติกเรซินและเม็ดพลาสติกที่เป็น LLDPE Linear Low Density Polyethylene รวมทั้งการใช้เป็นโคโพลิเมอร์สำหรับการผลิตโพลีโพรพิลีน MTBE ที่กำลังการผลิต 53,000 ตันต่อปี MTBE เป็นผลิตภัณฑ์สำคัญสำหรับใช้ในการเพิ่มค่าออกเทนของน้ำมันเบนซินแทนสารตะกั่วรถยนต์และยังช่วยลดปริมาณก๊าซที่ออกมาจากไอเสียของรถยนต์ นอกจากผลิตภัณฑ์ดังกล่าวข้างต้น บริษัทยังมีผลิตภัณฑ์มิกซีโฟอีก 2 ชนิดคือลาฟิเนตสำหรับใช้ในการผลิตเมทิลเมทาคริเลตและ C4 LPG สำหรับใช้เป็นวัตถุดิบของโรงผลิตโอลิฟีน แก๊สหุงต้ม หรือใช้เป็นเชื้อเพลิงอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือผลิตภัณฑ์จากมิกซีโฟโดยบริษัท BST ผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมการผลิตผลิตภัณฑ์จาก C4 เป็นรายแรกในประเทศไทย ผ่านการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 และ ISO 14001 ทั้งระบบการผลิตด้านระบบคุณภาพและสิ่งแวดล้อม น้ำยางทุกหยดได้ผ่านการควบคุมการผลิตที่มีมาตรฐาน และมีการตรวจสอบคุณภาพในทุกขั้นตอน สามารถนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความแข็งแรง คงทน และมีความยืดหยุ่นสูง บริษัทของเรายังมีความได้เปรียบเรื่องการขนส่ง เพราะการมีท่าเรือที่สามารถนำเข้าวัตถุดิบเพิ่มเติมได้ตามความต้องการ และจุดที่ตั้งของโรงงานที่อยู่ในตำแหน่งยุทธศาสตร์ในการส่งออกทางเรือไปยังลูกค้าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ผลิตภัณฑ์หลักทั้งหมดของเราจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานของผู้คนอย่างไม่มีวันสิ้นสุด จวบจนปัจจุบัน บริษัทกรุงเทพซินเทติกจำกัด และบริษัท BST Elastomer จำกัดยังคงไว้ ซึ่งวัฒนธรรมขององค์กรเพื่อความเป็นเลิศ เพราะคนคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุด และสิ่งที่หล่อหลอมรวมพลังแห่งวัฒนธรรมองค์กร คือบริบทแห่งความสำเร็จทั้งหมด 7 ประการด้วยกัน รวมเป็นคำว่า Success Together ซึ่งมีคำนี้อยู่ในทุกหนทุกแห่งของบริษัทที่ทุกคนยึดถือปฏิบัติกันตลอดมา Safety ที่เน้นความปลอดภัยเป็นหลักทั้งด้านอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม และยังมีวิสัยทัศน์ความปลอดภัยที่ว่า No harm to anyone anytime ได้แก่ไม่มีอันตรายต่อทุกคนทุกเวลา Unity ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การทำงานที่ประสานกันอย่างมีเอกภาพ เพื่อบรรลุเป้าหมายหลักขององค์กรร่วมกัน Customer Focus คือการทำงานที่มุ่งให้ความสำคัญกับลูกค้า และสร้างความพึงพอใจสูงสุดด้านสินค้าและบริการ Continuous Improvement คือการค้นคว้า ปรับปรุง และพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านเทคโนโลยี การพัฒนาบุคลากร Envisioning การทำงานด้วยวิสัยทัศน์ การมองการไกล แสวงหาโอกาสใหม่ๆ เพื่ออนาคตที่มั่นคง และดียิ่งขึ้นให้กับพนักงาน องค์กร ผู้ร่วมทุนและสังคม Sense of Ownership คือการทำงานด้วยจิตสำนึก ความเป็นเจ้าของขององค์กรร่วมกัน มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กร เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอ Society คือการมีจิตสำนึกที่ดี และตอบแทนสังคมอย่างจริงใจของพนักงานทุกคน โดยเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาและให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ของชุมชนในทุกโอกาส ทั้งหมดนี้รวมเป็นวัฒนธรรมองค์กร เพื่อสร้างความเป็นเลิศที่บุคลากรของเราทุกคนได้ยึดมั่น ร่วมมือ ประสานใจ ปฏิบัติกันมาอย่างยั่งยืนยาวนาน ความสุขของชาว BST และ BSTE จึงเป็นเรื่องของการที่ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในบริษัท และเป็นหน้าที่หลักที่ต้องช่วยกันตรวจตา ดูแลให้เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า Zero Accident งานของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย ถือเป็นภารกิจของพนักงานทุกคน การสร้างบ่อบำบัดน้ำเสีย เพื่อนำน้ำที่สะอาด และมีคุณภาพกลับคืนสู่สังคม และบริษัทยังให้ความสำคัญใส่ใจดูแลสังคม ผู้มีส่วนได้เสียและชุมชนรอบข้าง โดยส่งเสริมให้พนักงานมีจิตอาสา ซึ่งล้วนเป็นปณิธานที่ทำอย่างจริงใจในการตอบแทนสู่สังคม รวมถึงการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ โดยมุ่งเน้นการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน พวกเราจะร่วมกันสร้างนวัตกรรมเคมีภัณฑ์ที่เติบโตอย่างยั่งยืนอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมุ่งแสวงหาโอกาสในการขยายธุรกิจให้เติบโตยิ่งขึ้น เพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกค้า และพันธมิตรผู้ร่วมลงทุน ตลอดจนเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างศักยภาพที่แข็งแกร่ง ให้กับธุรกิจปิโตรเคมีในประเทศไทยอย่างครบวงจร ภายใต้องค์กรแห่งความเป็นเลิศ Success Together เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สร้างสรรค์ความสำเร็จของทุกคนอย่างยั่งยืน